ปตท.สผ.เกษตรยุคใหม่ หัวใจพอเพียง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะ ในส่วนของรายการปตทสผเกษตรยุคใหม่หัวใจพอเพียงค่ะ พาคุณผู้ฟังนะคะ มาเรียนรู้อีกหนึ่งเรื่องเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และถือได้ว่าเป็นอาชีพที่มีคุณค่าด้วยนะคะ เราจะไปพูดคุยในเรื่องของการทำตะคันค่ะ กับผู้รู้ท่านนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผม นายชัยรัตน์ ภูมิราเสวตนะครับ เจ้าของบ้านบ้านตะคันครับ ปัจจุบันนะครับทำงานอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยครับ
อยากให้เล่าถึงความเป็นมาของตะคันนิดนึงค่ะ บางคนอาจจะไม่รู้จักว่าตะคันคืออะไร
ตัวตะคันเนี่ยนะครับ สมัยดั้งเดิมจริงๆในการขุดค้นทางโบราณคดี คือเราพบถ้วยตะคัน แต่ถามว่ามันจะรูปแบบจะเป็นรูปแบบเหมือนเดี๋ยวนี้ไหม มันจะไม่เหมือนในลักษณะคนโบราณเนี่ยก็ใช้ดินปั้น ปั้นแล้วก็เผาปกติ แล้วก็ใช้อาจจะใช้พวกน้ำมันพืชไขของพวกสัตว์ต่างๆ อาจเพื่อมาใช้เป็นแสงสว่าง แต่ปัจจุบันได้มีการพัฒนาตัวรูปแบบของถ้วยตะคันเพิ่มขึ้นหลายๆลักษณะ ส่วนมากก็จะเป็นตัวแหล่งผลิตเนี่ยจะเป็นแถวๆทุ่งหลวง ก็โขทัยบ้านเราเนี่ยแหละครับ ทุ่งหลวงคีรีมาศก็จะมีรูปแบบของถ้วยเพิ่มขึ้น ในลักษณะของตัวเชื้อเพลิง ก็จะใช้เป็นพวกเทียนไข แต่เป็นเทียนไขเก่าๆเอามาต้ม เอ่อ เพื่อเพื่อเพื่อให้เป็นเชื้อเพลิง แล้วก็ใช้พวกด้ายดิบ มาควั่นเป็นตีนกา เพื่อไม่ให้มันล้ม ทีนี้ก็ควั่นควั่นด้ายดิบเสร็จก็จะต้องเอาไส้ไปต้ม เพื่อเป็นตัวชนวนในการนำเชื้อเพลิงขึ้นมา พอเกิดความร้อนปุ๊บตัวเทียนที่ที่เราใช้เป็นวัตถุดิบมันก็จะละลายละลายขึ้นมาปุ๊บก็ในลักษณะเดียวกับตัวน้ำมันนะครับ
ค่ะ
มันก็จะค่อยๆละลายเป็นเชื้อเพลิงในรูปแบบของตะคันหลายชิ้นหลายส่วนนะครับ บางบางบางลูกก็จะเล็กก็จะใช้เอ่ออาจจะได้แค่ไม่กี่ชั่วโมง ถ้าลูกโตก็จะได้หลายชั่วโมงหน่อย
ค่ะ
ครับ
มันก็อยู่ที่ปริมาณของเทียนแล้วก็ตัวไส้ด้วย
แต่ ใช่ใช่ปริมาณของเนื้อเนื้อเทียนครับของตัวไส้ ถ้าไส้เล็กก็จะอยู่นานหน่อย ถ้าไส้โตก็จะกินชั่วโมงลงมาก็อาจจะน้อยลง
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นถ้วยใหญ่นี่ก็ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง ตัวตะคัน หลักๆจริงๆก็จะใช้ในช่วงงานลอยกระทง งานพ่อขุน แล้วก็พวกเทศกาลปีใหม่งานอีเวนต์ตามตามวัดวัดต่างๆ เช่นวัดช้างล้อมพวกอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีใช้อยู่ถามถามว่าทุกเดือนไหมก็อาจจะไม่ทุกเดือน
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่ามีงานสำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะ
ครับ
อย่างวันพระใหญ่อย่างเงี้ยเราก็จะใช้ในส่วนของเทียนเพื่อเป็นพุทธบูชา
อ่าครับ ใช่
ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ความนิยมการใช้ตะคันจุดเป็นพุทธบูชาเนี่ยอาจจะไม่ได้มากเหมือนสมัยอดีตนะคะ ในฐานะผู้ที่ผลิตตะคันเองเนี่ยอยากจะ ฝากอะไรไปถึงทางด้านของคนรุ่นใหม่หรือว่าฝากเป็นแง่คิดสักนิดนึงค่ะ
ส่วนหนึ่งในตัวตะคันเนี่ยมันมันไม่ได้ว่าหลักๆที่จะใช้ในการตกแต่งโบราณสถานการจุดประทีปบูชาแต่ส่วนหนึ่งเราสามารถที่จะซื้อไปเป็นของที่ระลึกอาจจะเป็นสีประจำวันพวกอะไรเงี้ยครับมันมันก็สามารถพัฒนาไปได้แต่อีกส่วนหนึ่งที่ว่าจะพัฒนาต่อไปก็คือในลักษณะเป็นเหมือนตะคันผสมพวกกลิ่นเป็นพวกอโรมาเพื่อจะพัฒนาเพื่อเพิ่มมูลค่าของตัวตะคันจากราคาดั้งเดิมที่ว่ามีราคาไม่ค่อยเท่าไหร่อะไรเงี้ย
คือคิดไว้ว่าจะเป็นในส่วนของตะไคร้หอมก็ไล่แมลงได้ด้วยเนาะ
ใช่ใช่เพราะอย่างอย่างอย่างน้อยก็เป็นพวกเอ่อกันยุงได้
แหล่งเรียนรู้แห่งนี้นะคะกับบ้านตะคันค่ะตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเก่านะครับบ้านเลขที่หกสามสามทับสามตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับเข้า Google นะครับแอดบ้านตะคันได้เลยครับพิมพ์บ้านตะคันก็จะมี จี พี เอส
บอกเบอร์โทรหน่อยก็ได้ค่ะเผื่อบางคนไม่สะดวกในส่วนของการค้นหาข้อมูลผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
เอ่อ อ่าได้ครับติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ชัยรัตน์ภูมิราเสวตครับบ้านตะคัน
หรือว่าพี่จู
ใช่ครับพี่จู
คนแถวนี้จะรู้จักกันว่าพี่จูเนาะกระบวนการผลิตของเราเนี่ยขั้นตอนทุกอย่างส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นแรงงานคน
อ่าครับพี่จู ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะก็เหมือนเป็นการกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชน
ใช่ครับ ในตัวไส้ก็จะจ้างคนในกลุ่มในคนงานด้วยกันช่วงเย็นๆหลังจากเลิกงานอะไรเงี้ยก็ไส้ก็ตกอันนึงประมาณห้าสิบตังค์ตัวถ้วยเราก็ไปจ้างทุ่งหลวงเพื่อกระจายรายได้กันออกไปตัววัตถุดิบของเทียนของตัวเชื้อเพลิงนี่ก็จะสั่งมาจากแถวๆเชียงใหม่เอ่อกรุงเทพบางครั้งก็จะไปติดต่อทางร้านซื้อของเก่าแถวสุโขทัยอ่าครับ
เท่าที่ดูอยู่นะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเรามีการปรับในเรื่องของรูปแบบผลิตภัณฑ์ของเรามากขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นภาชนะจากถ้วยดินเผาเดี๋ยวนี้มีกะลา
เอ่อกะลา
อ่า
ครับ
มีถาดขนมครก
ใช่ครับค่อยๆเริ่มทำปรับเปลี่ยนรูปแบบขึ้นไปเพื่อให้ท้องตลาดเขาแตะตาส่วนไหนมีสามารถจำหน่ายได้เพิ่มขึ้นก็จะค่อยๆทำไป
สนนราคานะคะอยู่ที่ปริมาณนะคะสั่งมากก็อาจจะได้ราคาต้นทุนที่ถูกลงเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเราก็พร้อมสำหรับในเรื่องของการขนส่งนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจอยากจะได้ในส่วนของตะคันนะคะเอาไปใช้ตกแต่งสถานที่นะตามโรงแรมที่พักนะหรือว่าจะมีงานอีเวนต์ต่างๆที่ต้องใช้ความสวยงามของตะคันเข้าไปช่วยนะคะหรือในส่วนของงานที่เป็นงานใหญ่ๆอย่างงานเกี่ยวกับพุทธบูชานะเนื่องในวันสำคัญทางศาสนาก็สามารถที่จะติดต่อสั่งมาที่เราได้ฝากเอาไว้ด้วยนะคะในส่วนของบ้านตะคันค่ะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เสริมรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนนะคะจากอาชีพหลักที่มีอยู่แล้วก็นี่คืออาชีพเสริมที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆและที่สำคัญนะคะยังเป็นเรื่องของการรักษาสิ่งที่ดีงามของบรรพบุรุษของเราเอาไว้ด้วยนะคะวันนี้ทางรายการของเราต้องขอบคุณนะคะผู้ร่วมรายการของเราค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ที่ ครับครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปตท.สผ.เกษตรยุคใหม่ หัวใจพอเพียง